สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2566 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองครึ่งสลึงทอง1สลึงทอง2สลึงบวกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออร่าไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่ามีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ